อยู่โตรอนโตมา แปด ปีแล้วค่ะ แล้วตลอดเวลาก็ทำอาหารในครัวมาตลอด แล้ววันนี้มีความฝันอยากทำร้านอาหารของตัวเอง ผ่านไป แปด ปีมี สอง ร้าน สอง สาขาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่โก้ค่ะ เหตุผลที่มาเพราะว่าอยากพาลูกมาศึกษาที่นี่ แล้วก็ก็เลยตัดสินใจย้ายครอบครัวมาด้วย ตอนที่อยู่เมืองไทยคือเป็นผู้สื่อข่าวที่ช่องเจ็ด
Wow.
ก็เลยมีโอกาส เดินทางทั่วประเทศ แล้วก็ได้รับประทานอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านชาติติดใจในรสชาติ ชอบอาหารที่เป็นอาหารไทยๆแท้ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามาอยู่เมืองนอก ถ้ามาอยู่ต่างประเทศ เราจะเสนอความเป็นไทยให้มันมากที่สุด ถามหลายๆคน คือมีคนไทยหลายๆคนแนะนำว่าเออถ้าอยากจะทำอะไรแปลกแตกต่าง ลองใช้เส้นสดสิ เราก็พยายามหาจนหาได้ สิ่งที่เราต้องการ ก็ปรากฏว่ากระแสตอบรับก็ดีมากค่ะ นอกจากคนไทยแล้วก็ยังมีต่างชาติ เพราะเดี๋ยวนี้ คนโตรอนโตเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทานอาหารไทย เขาจะไปเมืองไทยมาแล้ว แล้วพอมาแล้วเขาก็จะพยายามเสาะแสวงหาอะไรที่มันเป็นรสชาติของความเป็นไทยแท้ๆ ให้ใกล้เคียงกับบ้านเรามากที่สุด ค่ะความเป็นอีสานเด้อคือคือความเป็นตัวของเราเอง
Yes.
แล้วก็อาหารที่เราเคยทานยังไง เราก็อยากให้ลูกค้าทานอย่างนั้น อย่างลาบเนี่ย หลายๆร้านบางทีเราก็เห็นใส่พวกใบมะกรูดใส่ข่าใส่อะไรเข้าไป ซึ่งมันเป็นสูตรของทางภาคภาคกลาง แต่ว่าถ้าเป็นอีสานจริงๆ คือจะต้องเป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วต้องคั่วได้อุณหภูมิที่เหมาะสม คือจะต้องคั่วให้มันเหลืองทอง แล้วก็จะต้องบดให้ละเอียดที่สุด จะต้องไม่เป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย แล้วก็ภายในอาทิตย์หนึ่งก็ต้องทิ้งละ หลายอย่างที่บางทีต่างชาติยังไม่รู้ แม้กระทั่งคนไทยเองยังไม่รู้ แต่คนอีสานเนี่ยอาจจะกินก๋วยจั๊บ กินข้าวเปียก กินข้าวเปียกเส้นเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนเย็น เพราะฉะนั้นที่ร้านเนี่ยถ้าลูกค้าที่เป็นคนไทยส่วนใหญ่รู้จักจริงๆ จะโทรมาก่อน พอมาทุกคนก็จะต้องสั่งส้มตำปลาร้าใส่มะกอก สาขาแรกเปิดได้สามปีค่ะ แล้วพอหลังจาก กระแสตอบรับดีมาก ก็เลยขยับขยายมาเป็นสาขาที่สอง เปิดเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ ตอนนี้กระแสตอบรับก็เริ่มดีขึ้น เรารู้ว่าเราเปิดในสถานการณ์โควิด แต่เราเราเราคิดว่าในวิกฤตยังมีโอกาส
Yes.
ทุกคนต้องทาน แล้วก็ถ้าทุกคนได้ทานอาหารเรา เขาก็กลับมา ตอนนี้เริ่มมีลูกค้ากลับมาเยอะแล้วค่ะ ลงที่เดวิดวิลค่ะ เป็น subway เดวิดวิล แล้วก็นั่งสาย เก้าสิบสาม ต่อมานิดเดียวไม่ถึง ห้า นาที หรือจะเดินมาก็ได้ เดินมาประมาณบล็อกหนึ่งค่ะ หรือว่าถ้ายังไงโทรมาก่อนก็ได้ ถ้าอยากทานอาหารอีสานจริงๆ เหมือนเหมือนลูกค้าที่มาจากมอนทรีออล เหมือนลูกค้าที่มาจากเบอร์ลิงตัน โทรมาได้เลยนะคะ โทรเบอร์พี่เลย แกงเห็ด แกงอ่อม แกงทุกอย่างอะไรที่เป็นอีสานบอกมาได้ เพราะจริงๆเจ้าของร้านทำทานอยู่แล้ว แล้วถ้ามีเมนูพิเศษก็จะทำให้ด้วยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ หกสี่เจ็ด นะคะ ห้าสามศูนย์ แปดหกหนึ่งหนึ่ง ยินดีต้อนรับคนไทยทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บอุบลนะครับ เพราะว่าเส้นเนี่ย สั่งตรงมาจากอุบลเลยนะครับ แล้วก็ ที่นี่เขาทำพริกเองนะครับ คือน้ำพริกที่เขาจะจัดขึ้นมาเอง ในนี้นะครับก็จะมีหอมมีหมูยอ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีหอมเจียวนะครับ เราสังเกตเส้นนะครับ ดูเส้นนะครับ เส้น อืม เส้นนุ่มถูกใจมาก แล้วก็มี texture ของ หอมกรุบกรอบอร่อย อืม ในนี้ก็จะมีกระดูกหมูนะครับ ตามสไตล์ อืม เคี้ยวได้ทั้งกระดูกเลย อีกทีหนึ่ง เคี้ยวได้หมดเลย อืม เย้ เข้าปาก เมนูนี้นะครับเป็นลาบอีสานนะครับ จะต้องสั่งล่วงหน้าก่อน ถ้าใครจะมากินนะครับ ต้องบอกต้องโทรมาสั่งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้ก็จะเป็นพวกเครื่องในนะครับ ไม่รู้ไปหามาจากไหนนะครับ ในนี้ก็จะมีครบเลยนะครับ ผัก นะครับ เป็นผักชีลาวนะครับ มีถั่วพลู มีบัวบก แล้วก็มะเขือเปราะนะครับ มิ้นท์นะครับ ต้องสั่งล่วงหน้าถึงจะได้แบบนี้นะครับ อืม ผักสดมาก นี่ อืม อืม หอมข้าวคั่ว รสชาติจัดจ้านมากเลย ใบบัวบกแก้ช้ำใน
Okay. Yeah.